สวัสดีค่ะ พบกับครูเจคนสวยอีกแล้วนะคะ ที่จะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่อง ความแตกต่างระหว่าง SEO กับการยิงโฆษณา SEM ไขข้อสงสัย SEO vs ยิงโฆษณา SEM ต่างกันอย่างไร เลือกแบบไหนเว็บถึงติดอันดับหนึ่งฉบับมือใหม่ คุณเคยได้ยินคำว่า SEO และการยิงโฆษณา SEM ควบคู่กันไปใช่ไหมคะ หลายคนอาจสับสนว่าทั้งสองอย่างนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนกันแน่ที่จะช่วยให้คอนเทนต์ของเราทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน Google Facebook และ YouTube บทความนี้จะมาไขข้อสงสัยให้มือใหม่เข้าใจความแตกต่างและเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุด SEO Search Engine Optimization นักวิ่งมาราธอนระยะยาว SEO เปรียบเสมือนการปรับปรุงสุขภาพให้กับเว็บไซต์และเนื้อหาของคุณ เพื่อให้เครื่องมือค้นหาอย่าง Google Facebook และ YouTube ชื่นชอบและมองเห็นคุณค่าเมื่อมีคนค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง คอนเทนต์ที่ทำ SEO มาอย่างดีจะมีโอกาสปรากฏในอันดับต้นๆแบบออร์แกนิก หรือฟรี ข้อดีของ SEO ผลลัพธ์ระยะยาว เมื่อติดอันดับแล้วจะสามารถรักษาตำแหน่งได้นานความน่าเชื่อถือสูง ผู้ใช้งานมักเชื่อมั่นในผลการค้นหาแบบออร์แกนิกมากกว่าโฆษณาต้นทุนต่ำในระยะยาว ไม่ต้องเสียค่าคลิกทุกครั้งที่มีคนเข้าชมดึงดูด traffic คุณภาพ ผู้ที่ค้นหามักมีความต้องการที่ชัดเจน ข้อจำกัดของ SEO ใช้เวลา เห็นผลลัพธ์ช้าต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความอดทนแข่งขันสูง การไต่อันดับอาจต้องแข่งกับเว็บไซต์และคอนเทนต์จำนวนมากต้องปรับตัวตลอดเวลา อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การยิงโฆษณา SEM Search Engine Marketing นักวิ่งระยะสั้นติดจรวด การยิงโฆษณาหรือ SEM เปรียบเสมือนการซื้อพื้นที่โฆษณาบนเครื่องมือค้นหาและแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้คอนเทนต์ของคุณปรากฏในตำแหน่งที่โดดเด่น โดยมีการระบุคำหลักเป้าหมายและจ่ายเงินเมื่อมีคนคลิกเข้ามาชม ข้อดีของการยิงโฆษณา SEM เห็นผลลัพธ์รวดเร็ว สามารถปรากฏในอันดับต้นๆได้ทันทีที่เริ่มแคมเปญควบคุมกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำ กำหนดเพศ อายุ ความสนใจ และพื้นที่ได้วัดผลได้ชัดเจน สามารถติดตามจำนวนคลิก การแสดงผล และ conversion ได้ เหมาะสำหรับโปรโมชั่นและแคมเปญเร่งด่วน ข้อจำกัดของการยิงโฆษณา SEM มีค่าใช้จ่าย ต้องเสียเงินทุกครั้งที่มีคนคลิกเข้ามาชมผลลัพธ์สิ้นสุดเมื่อหยุดจ่ายเงิน เมื่อเลิกโฆษณาการมองเห็นจะลดลงความน่าเชื่อถือน้อยกว่า ผู้ใช้งานบางส่วนอาจมองข้ามโฆษณา แล้วแบบไหนถึงจะพาคุณไปอันดับหนึ่งได้ ไม่มีคำตอบตายตัว กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือการผสานพลังของทั้ง SEO และ SEM เข้าด้วยกัน ช่วงเริ่มต้นใช้ SEM เพื่อให้คอนเทนต์ของคุณได้รับการมองเห็นอย่างรวดเร็วในขณะที่ SEO กำลังทำงานระยะยาว เน้น SEO เพื่อสร้าง traffic แบบยั่งยืนและลดต้นทุนค่าโฆษณาแคมเปญพิเศษ ใช้ SEM เพื่อโปรโมทสินค้าใหม่ กิจกรรม หรือข้อเสนอพิเศษวิเคราะห์และปรับปรุง ติดตามผลลัพธ์ของทั้งสองกลยุทธ์และปรับปรุงตามข้อมูลที่ได้ บทสรุป ผสานพลัง SEO และ SEM พิชิตอันดับหนึ่งทุกสังเวียน SEO คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในระยะยาว ในขณะที่ SEM คือการ boost การมองเห็นในระยะสั้น การเข้าใจความแตกต่างและใช้ประโยชน์จากทั้งสองกลยุทธ์อย่างชาญฉลาด จะช่วยให้คอนเทนต์ของคุณมีโอกาสทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน Google Facebook และ YouTube ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเรียนรู้การทำเว็บไซต์ SEO สายขาวและรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อครูเจได้ที่ Line @itmaeban หรือโทร 0984699593